สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้เอาแบบภาษาอะไรดีเอาสองภาษาไหมนะครับมื้อนี้นะครับมีปลาซิวนะครับ อันนี้คือปลาซิวแก้วนะครับ หรือปลาซิวที่มันไม่ขมนั่นแหละนะครับเออเป็นปลาซิวเขาเรียกปลาซิวแก้วไหมที่มันไม่ขมนะฮะอันนี้ก็พร้อมเครื่องปรุงวันนี้เราจะทำเมนูที่มีชื่อว่า <laughs> ปลาซิวหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มอืมนั่นแหละเอามาใส่กันนี่แหละนะเอ้า ตั้งหม้อนะครับ แล้วก็เอา อ่าพวกเครื่องอ่า หอมแดงกระเทียมพริกลงไปใบมะกรูดตะไคร้นะครับ แล้วก็ใส่ อ่าหน่อไม้ส้มลงไปเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็แกงให้มันนี่แหละจนมันสุกนี่แหละปรุงรสตามใจชอบนะครับปรุงรสใจชอบพอหน่อไม้สุกแล้วก็เอาปลากระซิวลงไปนานเห็นไหม นี่เห็นไหมทำแบบของเราเองเอาปลากระซิวลงไปนะครับ แล้วก็รอให้สุกนะครับ พอสุกแล้ว นะครับแล้วก็เอาผักลงไปเนี่ยเอามาใส่ปลาซิวลงไปพี่น้องแล้วก็ปิดฝาบัดที่เนี่ยนั่น พอปลาซิวมันก็สุกแป๊บเดียวแหละมันตัวเล็กนะฮะพอปลาซิวสุกแล้วนะตัวเล็กๆนะฮะเราปรุงรสเสร็จแล้วก็นั่นแหละ เอาผักอีตูลาวต้นหอมลงไปนะครับ แค่นี้แหละพี่น้องเห็นไหมง่ายไหม แกงแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาซิวแกงปลาซิวใส่หน่อไม้ส้มนี่ผู้ใดพาเห็ดน้อน้อวะที <laughs> เอาลองเบิงลองเบิงไปพี่น้องลองเบิงลองเบิงนะลองดูไม่เสียหายหรอก นะครับผมคิดว่ามันต้องเป็นอาหารที่ต้องเป็นเมนูพิเศษสำหรับวันนี้แน่ๆเลยนะครับน่าจะแซ่บพี่น้องพี่พี่น้องเนาะลองเฮ็ดเบิงนะครับนี่เอาโอเคครับพี่พี่น้องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็นำตักใส่ถ้วยก็ได้นะครับ ใส่จานก็ได้นะครับ แล้วก็ เอาไป นั่งกินข้าวนะครับ นี่คือเมนูของเราแกงปลาซิวใส่หน่อไม้ดอง หรือแกงปลาซิวใส่หน่อไม้ส้มนี่แหละพ่อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข เอานะฮะโอเคนะฮะอันนี้คือ อ่า แกงเออแกงปลาซิวใส่อันหน่อไม้ส้ม <laughs> นะฮะผู้ใดพาเห็ดน้อบัดนี้นะฮะเออใครพาทำเนี่ยนะฮะแกงแต่ว่ามันไม่ใช่แบบชนิดที่มันขมนะ มันเป็นอ่า เขาเรียกอะไรมันเป็นแกงปลาซิวที่เป็นแบบปลาซิวแก้วมันจะไม่ขมนะฮะเออมันคือปลาเล็กปลาหน่อยทั่วไปเลยพี่น้องนะ นี่ มันมันเป็นปลาที่ ไม่ขมหรือมันจะขมเนี่ย ชิมดูก่อนขมปะ ชิมก่อน อืม ปลาซิวแก้วมันไม่ขมนะฮะ นี่ ซดก่อนอันดับแรก อืม อืม ไม่ขม อืมบ่ขมเลยพี่น้อง อ่า สด แกงหน่อไม้ส้มร้อนๆ ไม่ร้อนหรอกมันอุ่นแล้ว มันเย็นแล้วนะฮะปล่อยไปโดนหด อืม มาเร็วกินข้าว ปั้นข้าวเหนียว แล้วก็ เนี่ย มันมัน มันดีพี่น้อง มันดีอยู่ ลูกโดด ลูกโดดซะหน่อย นี่อย่างนี้ รสชาติ รสชาติอาหารบ้านเรา เออ รสชาติแบบบ้านๆเลยนะฮะ แกงใส่หน่อไม้ส้ม เอาใครยังไม่เคยลองก็ไปลองดูนะฮะ โอ้ น้ำหยดติ๋งๆนี่เลย เร้าใจ กับเมนูที่มีชื่อว่า แกงปลาซิวใส่หน่อไม้ส้ม ว้าว สุดยอด เข่าติดปาก สุดยอดอีหลีเดนี่แซ่บโพดคำโปม เอาครับผมนะครับ เอาเมนูนี่นะครับ เอาลองเบิ่งนะพี่น้องนะครับ มันก็กินได้อยู่ แต่ว่าต้องใช้เป็นปลาซิวปลาซิวแก้วหรือปลาซิวขาวๆที่มันไม่ขมนะครับผม เอานะครับผมก็กินแล้วก็หาหม่องนอนนะครับ นอนเว้นแข่งกับหมาเฮานี่แหละ <laughs> นะฮะอ่ะได้เวลาพักผ่อนแล้วกินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะครับ ก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าจะทำเมนูแบบอะไรให้ดู <laughs> ให้ดูให้ชมกันนะครับผมอ้าวโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ